ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวอะลบเก้าใบก็เลยพาออกับแม่เนี่ย ออกมา fika ที่สปิลกันค่ะ สปิลเนี่ยเป็นชื่อร้านนะทุกคน ภายในร้านเนี่ยก็จะมีของขายเยอะแยะแบบนี้เลย นอกจากเราจะสามารถ fika ของหวานได้แล้วเนี่ย ยังมีของคาวด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าพวก macka เนี่ยสามารถสั่งที่นี่ได้ครบวงจรเลยค่ะ ดูดิ มีแต่ของน่ากินน่ะ ส่วนยายออของเราเข้ามาก็คือติดใจพี่กวางเรนเดียร์เมื่อกี้เลยอ้อย ไอ้ส้มๆขาวๆเมื่อกี้คือ morotskaka นะคะ เป็นขนมเค้กแครอทค่ะ ยายแสงเหนือของเราก็คือยืนเฝ้าพี่กวางไม่ไปไหนเลย <laughs> ก็นอนน่ารัก อย่างที่บอกค่ะทุกคนที่สปิลเนี่ยมีทั้งของขายแล้วก็สามารถทานอาหารแล้วก็ fika ที่นี่ได้ด้วย แถมยังสามารถนั่งดื่มที่นี่ได้ด้วยนะคะ บรรยากาศภายในร้านเนี่ยก็คือหรูหราดูดีสุดๆ เป็นร้านที่แบบติดอันดับต้นๆของเคโรนาเลยนะ แล้วดูวันนี้คนเยอะมาก นี่เยอะแล้วจริงๆนะ <laughs> แล้วนี่มาแล้วเจ้ากวางของไอออส่วนของพี่ใบก็จะสั่งเป็นบูดาเพสต์นะคะ ข้างในของใบเนี่ยก็จะเป็น hallon นะคะ ส่วนของเจ้าออเนี่ยคนที่นี่เขาจะเรียกว่า prinsesstårta ก็จะมีพวกครีมขนมปังแล้วก็ช็อกโกแลตอยู่ข้างในค่ะ ของใบอ่ะมันก็จะเป็นแบบว่ากรอบๆข้างนอกทุกคนส่วนข้างในก็จะนิ่มๆแบบนี้เลย เอาแล้วยายออของเราเด็ดเข่าพี่กวางแล้วหนึ่ง <laughs> นางดู happy นะ ดูมีความสุขกับการกินมากเลยอะดูดิ <laughs> แล้วใดๆคือเค้กที่นี่ก็คืออร่อยมากทุกคนไม่แพ้เมืองไทยบ้านเราเลยค่ะ ถึงแม้ว่าตัวเลือกมันจะมีให้เลือกไม่เยอะเหมือนที่บ้านเราเนาะแต่ก็ถือว่าโอเคค่ะ อ่อยเอ็นดูยายออของเรากินอะดูดิ <laughs> ส่วนแม่กับน้าเนี่ยไม่ได้สั่งขนมหวานมานะคะ แต่กินกาแฟแทน แล้วตอนนี้อ้อบอกว่าหม่าม้าอ้อจะกินลูกกระตาแล้วนะ <laughs> มีการบอกหม่าม้าดูสิตาหายไปแล้วน่ารัก แล้วมีการอวดใหญ่เลยนะว่าออเป็นคนเอาลูกตาไป <laughs> ใส่เข้าปากไปเลยจ้าทั้งตาทั้งจมูก แล้วพอใบบอกจะตักเค้กป้อนนะโวยวายใหญ่เลยว่าไม่เอาเดี๋ยวเขาจะกินเอง พอแม่จะป้อนก็ไม่ยอมให้ป้อน หมายถึงยายอะนะ <laughs> ฮ่ายายตัวแสบของหม่ำมะ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับพี่ใบใน Aggie Party อีกเช่นเคย ไหนขอเสียงคนเล่น Aggie Party หน่อยแล้ว จะบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะ แถมมีตั้งหลากหลายด่านให้เลือก ใครไม่เล่นเนี่ยถือว่าพลาด ส่วนน้องๆ คนไหนที่อยากเล่นเกมนี้กับพี่ใบนะคะ กดลิงก์หน้า bio ได้เลย